ทุกคน ปานดอกไม้อีกแล้ว ป้าทุกคนจ้า ปานดอกไม้ โอ้ย แงะเลยค่ะ นี่ <laughs> ไปตัดอยู่บ้านเด้อพี่น้องเอ้ย อีกแล้ว อืม สวยงาม ว่าจะไม่ถ่ายให้ดูแล้วนะทุกคนอดใจไม่ได้ มันสวยมาก นะ ตลกมากดู ฝั่งซ้ายมือฝนตก ฝั่งขวามือฝนไม่ตก แดดออก <laughs> อากาศ อากาศสวีเดน <laughs> Det är häftigt baby. Vänstra sidan det regnar, högra sidan det var inte regn. <laughs> ตลกแหง <laughs> แดดออก มุดอยู่คักอยู่แน่แท้ ก้อนนี้ก้อนเดียวแม่พี่น้อง พูดน่ะอันเนี้ย น่ะ อืม พูดน่ะงามหลาย พ้นบิน เจ้าคุมทรัพย์ ปาดปุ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 ด
Och så här under.
อืม Plocka baby.
Jag ska kolla om det är nya.
อ๋อ du kan kolla kan kolla upp också. อ๋อ พี่น้องตื่นเต้นหยุมเอาเฮา <laughs> เคยตัดอยู่บ้าน
Det här fan var väldigt bra för dina.
อืม มันจ้า ดอกใหญ่แห้ง งาม ทุกคน ส่วนน้องที่ไม่สบายน้องก็ต้องได้กินยาแล้วนะคะ เย็นแล้ว ต้องให้ยาลูกก่อน ก็เก็บได้ข้างทางค่ะ หากินข้างทางแต่พี่น้องเฮ็ดหลายโพด ไม่มีแต่ Tar också det där, men de tar bara stora. โอ้ย ทุกคนจ้า เห็ดมันปูหลายคัก เนี่ยอมแสบแห้ง เก็บโหเก็บเห็ดก็มีความสุขลูกกวนแห้งจ้ะห้องกรีดกรีดอยู่เต็มรถอยู่ ตีกันจ้ะพี่น้อง อืออืออือ ทั้งไข่ ขับรถหลงทางชีวิตเปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนมาเจอเห็ดจ้ะพี่น้องทำไปได้ไงเนี่ย โอ้โห มันนะ คนบังดู โอ้ย เปิดพระอบพบนางโมราพนะ โอ้ยงามแห้งพี่น้องเอ้ย อือ คุณพ่อผ่านทั้งที่รถจอดอยู่ตรงนี้ โอ้ยเบบี้ ว่าไม่เก๋ เยอะมากทุกคน
Här kom också. Wow!
ว้าวว้าวว้าว คือ ตั้งกล้องไม่ได้เลยทุกคนนะ Kolla, alla vi kollar så varm. อือ
Kolla Alec.
เก็บมาตั้งไกลแล้วนะคะ ตั้งเยอะเลยนะ โอ้โห ตรงนี้มันเป็นทางเห็ดเลยนะเนี่ย ลุ้นทั้งเห็ด ลุ้นทั้งคนจะเหยียบเห็ดว้าดอายเอ้ย ดูด้วยเหยียบไปแล้วมั้งเนี่ยเพิ่นน่ะ อืมพี่น้องเปิงด้วย แห้งเปิดแห้งพ่อ อันนี้ นี่หันมาทางนี้ดีกว่า โอ้ยมันติด หญ้าพวกเนี้ยเห็ดเห็นเห็ดแตกคัก
Nej, inte hålla på att öppna dörrar, Ken. Det kan klämma. Det kan inte klämma sig.
เห็นบ่ล่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ ทุกคนจ้า เงี้ยเอา งัดเอาคักๆพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้
Jag kommer och titta. Här, Ken. Är det på den sidan också?
อืม
Men. Oj, oj, oj.
Det är svårt. Kör fram. ว้า มันแตกอะพี่น้องมันหยุดแต่นี่ นี่ ยมใดก็ยม
Kom här. Kom här.
Vad?
Ta den. Sladden där. Så, bra.
มีดเอ่อหินคมคม เฮ็ดอยากขึ้นจนไหมพี่น้องถึกหินทับ ทุกคนค่ะลุ้นแบตเตอรี่หมดจะหมดไม่หมดเลย โอ้เห็ดก็เยอะ ไป Jag, jag plockar, okej? Okay? โอ้ย
Sända live.
Det, det groda baby. ลูกเจอคางคก ห้องจากจากอยู่พี่น้องเอ้ย
Eller, vänta lite, ja, jag ska sända live en gång. Så vänder jag video. Vänder jag den. Yes, idag är det lite kantarellplockning igen. Och eh, jag ska se, vi håller på lite och plockar.
แต่ โอ้ kolla här.
Jag kan aldrig lite.
Akta bilen bara. Oh.
Sådär, nu är det bara att fortsätta plocka.
โอ้ ขางามแห้ง ขาขา
Ta de som är fina här.
เห็ดแห้งบ่ได้ด้วยจ้ะพวก อยู่จังเสีย ขาขามันจะใหญ่มากทุกคนพวกอยู่อย่างเงี้ย ขาอวบอวบ อืม ขาเปราะมากเลย <laughs> ขาเน้นแห้ง
Kan försiktigt inte träffa bilen.
โอ้เสียงเจ้าตัวเล็กร้ายมากค่ะทุกคน เดินแต่ งัดเอาจ้ะพี่น้อง ออมเห็นไหม โอ้อร่อยมากวันนี้ออมกินแบบ ออมใส่ปลาอ่าปลาซาบะนะคะ คุณพ่อแบบกินแบบ ว่ากินกับข้าวเหนียวแบบสดแบบโกรกโกกแล้วจ้ะ ครอบครัวฉันไปตรงไหนเขาก็รู้เบิดแล้วจะพี่น้อง <laughs> เสียงเสียงเสียงแตก ลูก ลูกเล่นแตกสุดสวด ป๊าป๊าเจอเห็ดเยอะเดินเออเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย ขาบังดู
Ja. Gör det?
เสียง
Ja, det
เสียงลูกใคร
komma titta.
แต่ละคน Det är bakom fram och hela. โอ้ทุกคนจ้ะ ลูกก็แล่นแตกสวดๆ คนเหยียบแน่เลยทุกคน ได้อย่างเหยียบของข่อยนอ มีงามปันดอกไม้จ้ะพี่น้อง เยอะเกินพี่น้อง
Nej, inte smälla dörren så hårt. Jag måste vara försiktiga med dörrarna. För
De bara stäng normalt, bara smita så hårt, hårt där bort.
Nej.
Det var mot honom. Allt han har gjort är fel. Eller hur?
Här sitter Johan. Wow.
My God, hela väg. Ah, igen.
Ja, men
Tack. Mycket. คนได้แล้ว จอดรถกัน คนเก็บแล้วนะคะทุกคน เราต้องเอา ฝรั่งก็เก็บทิ้งเก็บขว้างจริงๆ
Vilket ställe.
อ๋อ
Jag tar med.
อืม เอา